ช่วงนี้ก็ยังมีข่าวว่าร้านค้าต่างๆปิดตัวลงไป คนก็ยังทำงานที่บ้าน แล้วมีหลายๆคนนะคะที่เขามุ่งหน้าที่จะเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ หรือมาขายสินค้าทางด้านออนไลน์ แต่มันก็ไม่ได้เป็นทุกคนนะคะที่จะทำออนไลน์ปุ๊บ แล้วจะประสบความสำเร็จสร้างเงินสร้างทองได้ทันที ซึ่งก็จะมีหลายๆคนนะคะที่ทำออนไลน์มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วยังไม่ค่อยเห็นผล ก็เลยรู้สึกว่าท้อไปต่อไม่ได้ เลยทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ นี่ออนไลน์มันอาจจะไม่ใช่ทางฉันหรือเปล่า จริงๆแล้วอะค่ะ มันมีเคล็ดลับที่จะทำให้คุณน่ะเริ่มต้นออนไลน์ได้แบบก้าวกระโดดค่ะ เคล็ดลับที่1คือ mentor หรือพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะควีนโออยากจะแนะนำให้คุณนะคะหา mentor สักคนหนึ่งค่ะ คนที่เขาผ่านประสบการณ์ คนที่เขาเคยทำออนไลน์มาก่อน เพราะเขาอะค่ะสามารถที่จะบอกคุณได้ค่ะว่า อะไรทำอะไรไม่ต้อง อะไรจำเป็น อะไรให้ข้ามไป ซึ่งการมี mentor ค่ะ จะสามารถทำให้คุณน่ะมีทางลัดเพื่อไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ อังเดร อากาซี่ค่ะ คนที่เป็นนักเทนนิสชาวออสเตรเลียค่ะ ก่อนหน้านี้เขาเคยรุ่งอยู่พักหนึ่ง แต่ต่อมาค่ะ ฝีมือเขาก็ตกลงไป ทำให้อันดับโลกของเขาก็ลดต่ำลงไป แต่เขาอะค่ะสามารถที่จะกลับมายิ่งใหญ่ มีชื่อเสียงได้อีกครั้ง เพราะเขามี mentor อย่างโทนี่ โรบินค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งใกล้ๆตัวเลยนะคะ วงการนางงามอะค่ะ คุณเคยเห็นไหมคะว่าคนที่จะประกวดนางงามทุกคนเลยค่ะ เขาจะมีพี่เลี้ยงส่วนตัวของเขา เพราะพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นเหมือนติวเตอร์ สามารถบอกเขาได้เลยว่า เขาต้องทำอะไรฝึกอะไรหรือเดินแบบไหนให้เตะตากรรมการค่ะ 2 คือ Facebook Page เวลาที่เราเริ่มต้นทำออนไลน์อะค่ะ สิ่งสำคัญสำหรับคนที่เริ่มทำออนไลน์นะคะ ก็จะต้องสร้างความประทับใจแรกให้คนเห็นก่อน เปรียบเสมือนการที่เวลาคุณมีแฟนสักคนหนึ่งอะค่ะ เวลาที่คุณจะต้องออกไปเจอแฟนคุณอะคุณก็จะต้องสวย คุณต้องแต่งหน้าทำผมให้ดูดีที่สุด เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง เพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนคนนั้นค่ะ การทำออนไลน์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณสามารถที่จะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่เข้ามาหาคุณได้ตั้งแต่นาทีแรกอะค่ะ คุณก็จะทำให้เขาเกิดความมั่นใจ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่คุณจะปิดการขายให้ง่ายขึ้นค่ะ มีหลายคนบอกนะคะว่าการที่เราจะทำออนไลน์ให้ได้ผลจริงๆอะคอนเทนต์อะมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ใช่ค่ะควีนโอไม่เถียงนะคะว่าคอนเทนต์เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่คุณลองคิดดูนะคะว่าถ้าคอนเทนต์ของคุณน่ะน่าสนใจ แต่เพจของคุณน่ะไม่สวยไม่โดดเด่นแล้วก็ดูไม่แตกต่างไม่มีเอกลักษณ์อ่ะเขาก็อาจจะไม่ได้เข้ามาดูคอนเทนต์นั้นของคุณค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับนะคะที่ควีนโอใช้มากับตัวเองเลย แล้วทำให้ควีนโอสามารถมีรายได้ 6 หลักตั้งแต่ 3 เดือนแรกที่ทำออนไลน์ เพราะว่าเพจของ ควีนโอมี character ที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเห็นคลิปวิดีโอหรือคอนเทนต์ไหนของควีนโอ มันก็จะสะท้อนกลับมาที่เพจของ ควีนโอ๋ ได้ค่ะ และนี่ก็เป็นเหตุผลให้ ควีนโอ๋ อะค่ะ เปิดคอร์สคอร์สหนึ่งขึ้นมาค่ะ ชื่อคอร์สว่า Facebook Shortcut ทางลัดทำเพจเงินล้าน ควีนโอ๋ อยากจะช่วยทุกคนเลยนะคะ ที่สนใจหรือว่าอยากที่จะเริ่มต้นธุรกิจบนโลกออนไลน์ คอร์สนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะสำหรับคุณเลยค่ะ คนที่ต้องการเริ่มต้นทำเพจให้ปัง โดยที่ไม่เสียเวลา เพราะ ควีนโอ๋ จะสอนเฉพาะเนื้อหาที่จำเป็นในการที่คุณจะใช้ Facebook สร้างเงินล้าน คอร์สนี้จะสอนตั้งแต่การเปิดเพจ การตั้งชื่อเพจให้ปัง การทำคลิปทำภาพวิดีโอให้โดน รวมถึงการยิง ad หรือวิธีการที่จะทำให้คุณมีคนติดตามหรือฐานแฟนเพิ่มมากขึ้นอย่างก้าวกระโดดค่ะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะลงทะเบียนเรียนนะคะ ก็สามารถทักมาที่เพจ ควีนโอ๋ Online Producer หรือจะทักมาที่ LINE @queeno QUEENOH ก็ได้ค่ะ ถ้าใครตัดสินใจเอาจริง เรามาเจอกันในคอร์สค่ะ